ห่วงใยสายตาคุณ โดยกระดาษถนอมสายตา Green Read
เขาว่าคนไทยอ่านหนังสือเฉลี่ย 8 บรรทัดต่อปี จริงเหรอ
เอ๊ะแล้วนักอ่านกับสำนักพิมพ์เขาจะไปเจอกันได้ที่ไหนนะ
แล้วเขาไปงานหนังสือกันบ่อยแค่ไหนนะ
มาทุกครั้งเลยค่ะ ครั้งค่ะ
เฉลี่ยก็ไปงานหนังสือทุกปีอะค่ะ
ก็ถ้าไปงานหนังสือใช่ไหมคะ ก็จะไปทุกครั้งเลยค่ะ ไม่เคยพลาด เยอะมากเลยค่ะ ก็ส่งจะส่งกลับ ส่งไปรษณีย์กลับอะค่ะ แบบ3-4 กล่อง
เวลาอ่านหนังสือจบแล้ว เขาเอาหนังสือไปไว้ไหนนะ
เก็บไว้อะค่ะ มีชั้นวางเก็บไว้ค่ะ
ขึ้นหิ้งไว้บูชาและอ่านซ้ำอะค่ะ
กระแสอีบุ๊กแรงขนาดเนี้ยยังมีคนอ่านหนังสือเล่มอีกเหรอ
อ่านในแท็บเล็ตอ่านเป็นอีบุ๊กมันไม่ได้อารมณ์อ่ะพี่ อ่านเป็นหนังสือนี้มันได้ feel
ชอบอ่านหนังสือเล่มมากกว่าค่ะ เพราะว่าเหมือนได้เก็บด้วยได้เห็นแบบบรรยากาศการอ่านหนังสือมากกว่าอีบุ๊กอะค่ะ